มาต่อกันที่หนุ่มหล่อเสียงดีอย่างเจ้านายจินเจษนะคะที่ได้ออกมาเคลียร์ถึง2เรื่องด้วยกันนั่นคือเรื่องของครอบครัวแล้วก็ความรักค่ะ ออกตัวเลยนะคะว่าไม่ขอเสพข่าวเรื่องความสัมพันธ์ของพ่อเจเจตรินแล้วก็แม่ปิ่นเก็จมณีค่ะสำหรับลูกชายคนโตของบ้านอย่างเจ้านายจินเจษนะคะเพราะว่าให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาคุยกันพร้อมทั้งยืนยันว่าคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เนี่ยยังดูแลลูกๆทุกคนดีเหมือนเดิมค่ะ
เอาจริงๆ ถ้าลงประเด็นเรื่องนั้นเลยนะผมไม่ได้อ่านอะไรเลย เรื่องนี้คือบล็อกเลยเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์ที่ผมจะมีอะไรพูดต่อค่อนข้างจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่ผมไม่เข้าใจเขาอยู่กันมานานมากๆแล้ว ส่วนตัวผมตอนนี้กับน้องๆก็คือทำหน้าที่ลูกที่ดี ทุกอย่างเหมือนเดิมพ่อแม่ handle ได้เหมือนเดิม แล้วก็เป็นการจัดการที่ดีมากทุกอย่างเดินหน้าไปได้ต่อที่สำคัญคือทุกคนต้องเดินไปข้างหน้าผมคิดว่ามันดีมากๆแล้วตอนนี้